สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoyHachiiz กับ Pokemon Battle ในเกม Pokemon ภาค Sword and Shield นะครับผม เอาล่ะลุยกันต่อเลยนะครับกับทีมแรกที่เปิดตัวในซีรีส์เจ็ดนะครับผมที่เป็นกฎใหม่ที่สามารถเล่นพวกโปเกมอนที่เพิ่มเข้ามาในช่วง ดี แอล ซี The Crown Tundra ได้ รวมไปถึงโปเกมอนในตำนานที่เป็นเทพเล็กทั้งหลายนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Rank แปด Great Ball นะครับ ก็เดี๋ยวพยายามขึ้น Master Ball ให้ได้นะครับ สำหรับคู่แข่งคนแรกนะครับผมทีมมีซุนเดะซุนเดะนะครับเรจิเอเลคิอ่ากราสเทียนะครับม้าน้ำแข็งตัวใหม่นะครับกาโอกาเอ็นทาปูฟินี่แล้วก็ฟรีเซอร์ร่างกาล่านะครับ โอ้โห ม้าน้ำแข็งอย่างนั้นเหรอ ม้าน้ำแข็งนี่คือโอ้โหถ้าเกิดเขาเปิด Trick Room ได้นะ ได้เปรียบผมมากเลย เราต้องมีเมตากรอสนะครับผม เมตากรอสเนี่ยถ้าเกิด เราบล็อก Trick Room เขาได้นะ ก็จะพอสู้ได้อยู่นะครับ จะแพ้ทางกาโอตัวหนึ่งแต่เรามีแม็กเควก โอเค สมมุติว่าเขาส่งเป็นซินเดะซินเดะใช่ไหม คู่กับตัวอ่าอ่ากาโอก็ได้เอามาเปิด Trick Room นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นม้า อะไรแบบนี้ อืม งั้นผมส่งเป็นซามาโย บวกกับคิส แล้วก็ด้านหลังเป็น อ่าอินดิดี้บวกกับเมตากรอสนะครับ อืมถ้าเกิดเป็นเซตสู้กับ Trick Room เนี่ย อาจจะต้องเป็นแบบนี้ โอเค เขาต้องมา Trick Room แน่นอนอ่ะ แล้วก็เล่นม้าเป็นหลัก น่าจะอย่างนั้น ถ้าเกิดไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ อาจจะมาแบบเอเลคีนะครับแต่คิดว่าเขาน่าจะเล่นม้านะ เล่นม้า เอเลคีบวกฟรีนี่เหรอเดี๋ยวก่อน ไม่มี ม้าด้านหลังเหรอ อ่า โอ้โห ลีดนี้คือเราโดนเต็มๆเลย เอาล่ะไม่ค่อย work ซะแล้วนะครับผม Specs บวก Wiki Berry นะครับ โดนแน่นอน โดนแน่นอน เอาไงดีวะเนี่ย เอ่อเราจะเปิด Trick Room ชิงได้เปรียบเอเลคิไหม ผมว่าเขาไม่เอาม้ามาแน่เลย หรือด้านหลังอาจจะเป็นกำแพงบวกม้าก็ยังเป็นไปได้นะ อืม โอ้โหหยาบมาก เอาเป็นว่าผมจะ Ally Switch นะครับแล้วก็ ใช้ Dazzling Gleam แล้วกัน ทำ damage ไปก่อน เอเลคีนี่มีมีท่าหมู่ปะ ติด Specs เหรอ อาจจะยิงอัดมาที่คิสก็ได้นะครับ แต่เขายิงไปที่ตำแหน่งซามาอยู่ โอ้โห โอ้งานเง่าแล้ว เรียกได้ว่าเป็น turn แรกที่สูญเปล่ามาก สำหรับฝั่งผม ไม่นึกว่าเขาจะไม่มาเปิด Trick Room นะครับ ฟีนี่ โอ้โห shiny สีดำ ตัวทาปูอ่ะหรือว่าคาปูทั้งสี่ตัว ร่าง shiny จะเป็นแบบตัวสีดำนะครับ ต้องบอกว่าโคตรเท่ โคตรเท่เลยนะครับ ก็สามารถรีใน Gen แปด ได้นะ แล้วก็ Gen เจ็ด ก็เคยมีแจกนะครับผมจากการแข่งขัน Competition อ่าเป็นกำแพงนะ ก็คือยังเล่นม้าอยู่นะครับ ด้านหลังเป็นม้าแน่นอน อ๋อ อ๋อ คือให้เอเลคีเนี่ยแบบ ทำ damage ให้มากที่สุดใช่ไหม แล้วก็ตายไปนะครับ ติด Specs อืม ทีนี้เมตากรอสก็ ลงมาได้โอเคอยู่นะ ถ้างั้นเนี่ยผมแปลงร่างเลย ได้อยู่ แล้วก็ Quake นะครับ ไปที่ ซินเดะซินเดะนะครับ ซึ่งไอตัวกำแพงเนี่ยมันแพ้ ดินคูณสี่ใช่ไหม แต่ว่ามันถึกมาก ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ว่า เรามี Shadow Sneak นะครับผม โอเค จะเจอแบบสลับตัว อะไรไหม แต่เขาน่าจะ assume ว่าเมตากอสผมมีท่าธาตุดินนะ เมตากอสเนี่ยติดท่าได้หลายธาตุมากนะครับผม น้ำแข็งก็ได้ ไฟฟ้าก็ได้นะครับ โอเค มีเขาจะสลับตัวไหม แบบกำแพงสลับตัวฟีนี่ สารน้ำนะครับ แล้วฟีนี่คือเป็นตัวที่อึดมากๆ อ่า Sneak ก่อนนะครับ แสดงว่าไม่สลับตัวนะ งั้นเราน่าจะยิงอัดไปที่กำแพงได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขามี ถ้าเกิดเขาติด Focus Sash เอาเป็นเบอรี่กันธาตุดินนะครับ ก็จะเหลือแค่โดนคูณสอง แต่ว่าผม Weakness นะ หวังว่าจะ อัดทะลุนะครับ รอดไป โอเค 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 จัดการตัวเปิด Trick Room ไปได้นะครับ แล้วก็ได้ boost อ่า Special Defense ด้วย ตอนนี้ก็ไม่แย่นะครับ ก็คือเขาจะมีเอเลคิ ใช่ไหมที่ติด Specs นะครับ แล้วก็ม้าอีกตัวหนึ่ง คือเขาไม่ได้เปิด Trick Room แน่นอน เราจะไวกว่าม้าของเขานะครับ แล้วก็ธาตุเหล็กของเราเนี่ยได้เปรียบม้าด้วย เขาอาจจะส่งเอเลคีมาทำ damage อีกรอบนะ แล้วก็ให้ม้าเนี่ยแปลงร่างตอนท้ายสุดนะครับ งั้นเราต้องรีบละ ผมควรจะกด Steel Spike ไว้นะ เพื่อที่จะ boost อ่า add ไอ defense นะครับ อืม ผมจะสลับตัวไม่ได้ เพราะว่าโดนถอน ปีนี้นี่มันไม่เบาจริงๆ เอาเป็นว่าผมจะ Steel Spike ไปที่ หรือว่าเราจัดการเอเลคีก่อนดีวะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะ สาดสายฟ้ามา สองรอบ มันอาจจะเปลี่ยนร่างก็ได้นะ งั้นผม Quake ไปที่เอเลคีดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนตัวนะครับ เอาอินดี้ลงมา ชิบหายทันปะเนี่ย <laughs> ไม่ ไม่ทัน Thunder Cage โคตรแรง โอเค อย่างน้อยก็ได้ Nightshade ไปที่ฟีนี่นะครับ ผมกะจะเปลี่ยนนะ เพราะว่า อินดี้มันจะ support Follow Me ได้นะครับ คือ Nightshade ไปก็ไม่ค่อยมีความหมายมากเท่าไหร่ Muddy Water นะครับผม แล้วก็ลดความแม่นยำของ แล้วนี่ไง โอ้โห อะไรมันจะ ขนาดนั้น เมื่อกี้ควรเปลี่ยน เมื่อกี้ควรเปลี่ยน เปลี่ยนเลยสวยเลยนะครับผม อะไร พารา อ๋อ ชื่อโพลารอสเหรอ ภาษาอะไรวะเนี่ย มีอีกหนึ่ง turn ของ เมตากอนนะครับ ม้านี่คือเขาติดแบบ อ่า weakness ปะใช่ไหม ผมไม่น่ารอดชัวร์เลย <laughs> ดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วแบบไม่น่ารอด งั้นผมจะ Steel Spike นะครับ ยิงม้า มันคือ Damage Policy บวกกับ Super Effective นะ ไม่รู้ว่า Metagross จะดุดัน จนทำได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็อ่า Night Shade ซ้ำไปที่ม้านะครับ เผื่อว่าจะเก็บตก Damage ได้ โอ้ แต่ม้า Protect อืม คือเขารอให้เราหมดอันนี้ก่อนใช่ไหมโอ้ ไม่เร็วเลยนะครับ อ่าเราเราครึ่งหลอด เราเราครึ่งหลอด งั้นผมควรจะเปลี่ยนว่ะที่จริง ผมควรจะเปลี่ยน นี่ไงเขาได้ Policy ด้วย โอเค Muddy Water เมตากอนหลบได้หลบคู่นะครับ โอเค ขอแลกดวงกันหน่อย ทีนี้เขาจะเปลี่ยนร่างใช่ไหม อืม เรายังได้ อ่า ไม่แน่ ไม่แน่ คือเลือดครึ่งหลอดเนี่ยมันก็เท่ากับ อ่า เวลาแปลงร่างก็ถือว่าเลือดเต็มหลอดแล้วกันนะ แล้วเราก็ boost ด้วย Policy มาแล้วนะครับ ชนะทาง อ่า Misty Terrain ผมจะใช้ Iron Head นะครับ เสียบไปที่ม้า แล้วก็ยังสลับตัวไม่ได้ <laughs> อืม ผมควรจะเปลี่ยน เทิร์นที่แล้วควรจะเปลี่ยนนะครับ งั้นเอาเป็นว่าผมจะ Night Shade เอาไงดีวะ เปลี่ยนแล้วกัน ผมควรจะเปลี่ยนตั้งแต่ turn สอง turn ที่แล้วจะได้ อ่า โลภมากไปนิดนึงนะครับผม คือคิดว่าม้าจะเปลี่ยนร่างแล้วก็ไม่ protect อะไรแบบนี้ มีโอกาสเปลี่ยนซามาโยสองรอบนะครับ ผมอาจจะเสียใจทีหลังก็ได้ โอเค มาดูกันว่า Iron Head Weakness Policy นะครับ จะทำได้หรือเปล่า ได้ข่าวว่าม้านี่คือดุมากนะครับ stat stat ม้าคือแบบมันคือ stat ของตัวเทพเล็กใช่ไหม แต่ว่า speed มันเนี่ยคือน้อยมากนะครับ สามสิบ แล้วคือค่าที่เหลือเนี่ยลงค่อนข้างสวยเลยนะครับผมแบบ Attack Defense แล้วก็เลือดนะครับ ใช่ คือถ้าเกิดอยู่ใน Trick Room จะกลายเป็นตัวที่แบบโหดมากๆ โหดมากๆ ฮ่าฮ่า เราจัดการได้อยู่ดีนะครับ ไม่ครีด้วย โอเค คือเขาไม่มีแบบว่าตัวช่วย save นะนะครับผม อย่างสลับตัวหรือ follow me อะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยยังชนะได้อยู่ เกือบไปแล้วนะครับ เกือบไปแล้ว <laughs> เกือบโดนมาเล่นงานซะแล้วนะครับ แล้วก็ Max Quake ที่จัดการเจ้ากำแพงนะครับผม เป็นจุดสำคัญเลยที่บล็อก Trick Room ของเขาได้นะครับ ทีนี้เราก็แค่ Iron Head นะครับผม แล้วก็ใช้ Helping Hand Iron Head ก็ได้ เท่านี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหา เรายังเหลือทั้งซามาโยแล้วก็อินดิดี้นะครับผม ฟีนี่เนี่ยไม่น่าจะชนะได้ ยกเว้นว่าเขาจะแบบโทน Iron Head ได้ แล้วก็ Muddy Water ลดความแม่นยำรัวๆ แต่ว่าก็ เค โอ นะครับผม ได้พลังแห่ง Weakness Policy <laughs> คือทั้ง Weakness Max Quake เออจุดสำคัญหมดหมดเลยนะครับผม ใช่ คือถ้าเกิดไม่ Boost Weakness เนี่ย ด้วย Shadow Sneak เนี่ย คืออาจจะแรงไม่พอนะครับ โอเค ถือว่าวิธีการจุด Weakness ที่ผมเตรียมมาเนี่ยได้ใช้หมดเลยนะ ทั้ง Brutal Swing Shadow Sneak แล้วก็ Bulldoze นะครับ เอาให้หมด เอาให้หมดนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเจอตัวที่แบบไม่บินอยู่แล้วก็แข่ง speed กันอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เป็นตัวเวทเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นม้ามานะครับมา Bulldoze แต่ถ้าเกิดเป็นแบบว่าตัวที่มันบินอ่าเราจะ Bulldoze ไม่ได้คือต่อให้ Bulldoze เนี่ยมันก็ไม่ลด speed ของเขาแล้วก็อาจจะโดนออกเปิดก่อนแล้วก็เมตากอสไม่รอดอะไรแบบนี้ก็คงจะส่งมาเป็น Tailwind ก่อนนะครับผมแล้วก็มีทั้ง Tailwind แล้วก็มีทั้ง Brutal Swing นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเจอแบบ Hard Trick Room เนี่ยก็ควรจะส่งซามาโยมาช่วยในการ Counter Trick Room นะครับโอ้โห ก็ได้อยู่นะ เอาล่ะทีนี้นะครับผมมีคิวคอนร่างอาโรล่านะครับดารุมะกาล่าฟอฮีดารุมะร่างกาล่านะครับเอรูฟุนเอสเบิร์นเอสซันแล้วก็ สตริงเดอร์นะครับ อันนี้เป็นตัวที่แบบว่าไม่มีตัวใหม่ของ ดี แอล ซี สอง เลย แต่ว่าทีมน้ำแข็งมีแบบมีน้ำแข็งสองตัว ซึ่งก็น่ากลัวอยู่นะครับฝั่งเรานี่ทีมเราที่จริงต้องกลัวน้ำแข็งค่อนข้างเยอะนะไม่ค่อยมี resist น้ำแข็ง ยกเว้นเมตากอนนะครับ โอเค อ่าแต่ถ้าเกิดส่งเมตากอนมาเขามี S Burn เขามี Tailwind ด้วยอืม อาจจะโดนเปิด Tailwind นะครับ งั้นผมส่งเป็นอ่า Tailwind คู่ม้าก็ได้นะ เออ แล้วก็ด้านหลังเป็นเมตากอนนะครับ คำถามก็คือตัวสุดท้ายเนี่ย อินดิดี้หรือคิสดีใช่ไหม คิดว่าอินดิดี้น่าจะเหมาะกว่านะครับอ่าคิสมันแพ้น้ำแข็งแล้วก็แพ้ไฟฟ้าด้วย แล้วก็แพ้เหล็กของเอสเบิร์นด้วย โอเค เอาล่ะสองตัวแรกของเขานะครับผมส่งมาเป็นเอรูฟุนคู่กับสตริงเดอร์นะครับ อ่า lead เราไม่แย่ไม่แย่ ถือว่าดีเลย ใครติด Air Balloon อ่าสตริงเดอร์ Air Balloon ใช่ไหม งั้นผม Tailwind ผมต้อง Tailwind แข่งนะครับแล้วก็ อ่าผม Bulldoze ผม Snarl ก่อนแล้วกัน ต้อง Snarl Bulldoze มันตีอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม Snarl จัดไป แล้วเราได้ Snarl ก่อนนะครับยกเว้นว่าสตริงเดอร์มันจะติด Choice Scarf เขาเปลี่ยนร่างนะโอเค โทนิรอสผมมีวาแคนเบอรี่นะครับไม่รู้ว่าจะทนได้หรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเกิด Snarl โดนเนี่ยมีโอกาสทนได้นะครับ งั้นเป็นไปได้ว่าเราจะยัน turn ของ Dynamax ของเขาได้นะครับ ขอ Tailwind ผมได้ Tailwind งั้นเขาไม่ เขาไม่ Tailwind เหรอ อ๋อเขา Tailwind ด้วยแต่เป็นน่าจะเป็นโมเดสนะครับ เขาเลยออกทีหลัง หรือไม่ก็เป็นสายถึก อ่า Snarl โดนคู่นะครับผมแบบนี้สตริงเดอร์ก็จะลด Special Attack ไปนะครับ ก็จะตีเบาลง แล้วก็ Pop Air Balloon นะครับ อ่า G-Max Stun Chonk นะครับ รับได้เปล่า แต่ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อยู่นะ ก็คือมีโอกาสติด burn เอ้ยไม่ใช่ ติดชาหรือติดพิษอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ติดพิษจะดีมาก คือถ้าเกิดม้าไม่ติดชาจะดีมากนะครับ ผมจะได้ Snarl ต่อ ตัวในรอสติดชาไปนะครับ ส่วนม้าติดพิษ โอเค ถือว่า ได้อยู่ ได้อยู่ แล้วโทเนรอสรอดด้วยนะครับผม ด้วย วาแคนเบอรี่ เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ ได้ มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ ทีนี้เนี่ย ตอนนี้ผมช้า ก็ยังไม่ช้านะผม อ๋อ Tailwind เสมอกันใช่ไหม อืม คือผมกะจะ Air Slash อะ แต่ว่า Stringer เขาอาจจะตีมาก็ได้ งั้นผมถอน อ่า ผมตีเอรูฟุนดีกว่า แล้วก็ ม้าเนี่ย Snarl ต่อนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมควร Bulldoze ว่ะ ผมควร Bulldoze ว่ะ เพราะว่า เพราะว่าตัวนี้ base speed มันเยอะกว่าเมตากอสใช่ไหม แต่ Snarl ก็โอเคนะครับ มันจะได้ตีเบาลง แล้วก็ Moonblast <laughs> ไม่เก็บเอรูฟุนด้วยนะ เอาก็มี Darkness นะครับ แล้วม้าก็ทนได้ด้วย <laughs> โอ้โห อะไรกัน คือสองตัวนี้ก็ไม่ได้ถึกมากนะ แต่ว่า <laughs> โอวอร์ดได้เฉยนะครับ <laughs> งง ด้วยพลังแห่ง Snarl รัวๆ สุดน่ารำคาญ แล้วก็ Air Slash เก็บเอรูพุนได้นะครับ ไม่ไม่คลีด้วย เฮ้ย <laughs> มาว่ะ มาว่ะ มันคล้ายๆกับ คล้ายๆกับ อ่า อี พี ที่แล้วเกมสองอ่ะ ใช่ไหมที่ผม อ่า ยันลาพลัสได้นะครับ <laughs> โอเค ดารุมะ น่าจะเป็นสคาร์ฟนะ แล้วก็ไวกว่า อืม เดี๋ยวผมเก็บโทนิรอสไว้ดีวะ ตอนนี้คือเทวินจะเหลืออีกสอง turn ผมว่าผมเก็บโทเนรอสไว้ดีกว่า จะได้พอ Tailwind พอช่วง Tailwind หมดเนี่ยก็จะได้มา Tailwind ได้นะครับ แล้วก็ม้าเนี่ยถ้าเกิดว่ารอดจากท่าของดารุมะนะ ผมจะกด Bulldoze แล้วกันนะครับผม โอเค เพื่อให้เมตากอสด้านหลังเนี่ยไวกว่านะครับ มาอินดี้นะครับผม แล้วก็ติดไอเทมเป็น Psychic Seed นะครับ ถ้าเกิดว่า เปิด field พลังจิตเนี่ย ก็ไอเทมจะทำงานแล้วก็เพิ่ม Special Defense ขึ้นหนึ่งขั้นนะครับ เขา Icicle Crash นะ ก็ไม่รอดนะครับ พี่ม้าของเรา ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ เขาใช้ Ooze นะครับผม โอเค แล้วก็ <laughs> โคตรเบา โคตรเบา แต่เขา boost มาบวกหนึ่งใช่ไหมก็จะเป็น สตริงเดอร์ลบหนึ่งนะครับ ก็ดีดีดีกว่า Stun Shock เยซังจะได้ไม่ติดชานะครับ เมื่อกี้มันเหลือ Tailwind อีก turn หนึ่งใช่ไหมอืม แต่ว่าเขาหมด Dynamax แล้ว คือผมส่งโทเนรอสมาก็ซ้ำ Tailwind ไม่ได้อะ แต่ว่าเรายังมี Follow Me อยู่นะ เออ แล้วถ้าเกิดดารุมะเนี่ยมัน Scarf แน่ๆนะครับ ก็คือล็อกท่าน้ำแข็งไว้แล้ว ตอนนี้คือเราได้เปรียบสุดๆนะครับ ผมก็แค่ใช้ Follow Me นะครับ ดึงท่าของดารุมะมา แล้วก็ อขอดูด้านหลังหน่อย มีเอรูฟุนที่ตายไปแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อาจจะเป็น เอสเบิร์น หรือไม่ก็คิวคอนนะครับ ทางนั้นเนี่ย ผม Max Steel แล้วกัน อ่า ผม Max เลยดีวะ อ่า ผม Max Steel ไปที่ดารุมะนั่นแหละ เพราะว่า Stringer เนี่ยมันตีเบามากนะครับ <laughs> แต่ว่ายังมีเออ Stringer มันตีท่าหมู่นี่หว่า อ่า แต่ว่าก็ไม่คิดว่าไม่น่ากลัวมากเลยนะ มันจะมีอะไรที่ทำอะไรเราได้วะ เดี๋ยว turn หน้าก็โดน Max Quake ตายแล้ว มา Follow me นะครับผมดึงท่าน้ำแข็งของดารุมะมา อาจจะแรงถึงขั้น เค โอ Indeedee ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิด Indeedee เค โอ เนี่ย Tailwind ก็จะหมดพอดีนะครับ แล้วก็ผมจะลงมา Tailwind ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ติดชา Overdrive นะครับ แล้วก็ เยสซังยังอยู่นะ เขาไวกว่านะครับผม ไอ้ สตริงเดอร์ของเขาอ่ะ ผมอาจจะต้อง Bulldoze สักครั้งหนึ่งตอนที่ม้ายังอยู่อ่ะ เพื่อการันตีว่าเมตากอสจะไวกว่านะครับ ไม่งั้นเนี่ยมัน อันตรายอยู่ โอเค Tailwind หมดคู่นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะมีโอกาสได้เปิด Tailwind ซ้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ติดชานะครับ ถ้าเกิดตัวสุดท้ายของเขาเป็น S เออนั่นแหละ ถ้าเกิดเป็น S Burn เนี่ยเขายังไวกว่าอยู่นะ แต่ว่า S Burn เนี่ยไม่มีท่า ไม่มีท่าหมู่นะครับ ผมก็ follow me ได้ เออ แล้วก็ เออเราต้องรีบจัดการ S Burn เขาจะใช้ท่าอะไรใช่ไหม อืม อาจจะใช้ท่าความมืด แต่อาจจะใช้ Pyro Ball ก็ได้ แต่เขาจะใช้บินไหม ถ้าเกิดเขาใช้บินผม Quake ไม่โดน ถ้าใช้ความมืดผม Mind Storm ไม่โดน แต่ <laughs> ถ้าเกิดเขาใช้ไฟเหล็กเบา อันไหนดีสุด เขาไม่ใช้บินหรอกมั้ง คือไม่แปลงร่างเนี่ยเขาไม่ใช้บินหรอก เออ เขาอาจจะใช้บินท่า โอเค เขาใช้ไฟนะครับ เขาใช้บินท่าอะไรนะ bounce เพื่อหลบ ล็อกหลบอะไรแบบนี้ อ่า เยสซันทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ ในการคุ้มหัวเมตากรอสนะครับผม แล้วก็ Quake คือเราไม่ต้องกลัวสตริงเดอร์เลย มาแบบจัดการลด อ่า Special Attack ให้แล้วนะครับ แล้วก็ Quake ไปนะครับผม จี จี <laughs> อันนี้คือยังไม่ได้ boost อ่า ได้ Weakness เลยใช่ไหม แล้วผมยังมีโทนี่รอสนะครับผม ที่เปิด Tailwind ได้ ฮ่าฮ่า แต่นายไม่ชนะหรอก <laughs> ยังเหลืออันนี้อีก turn หนึ่งใช่ไหม Dynamax นะครับ ผมชิลมากเลย ผมใช้ Brutal Swing ก็ได้ Tailwind ก็ได้นะครับ งั้นผม Tailwind แล้วก็ Quake นะครับผม ซ้ำไปแบบจุกๆ เอ้า ติดชาเฉย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็ชนะอยู่ดี อืม ตอนนี้เซตของตัวที่เลือกมาเนี่ยก็ได้ไอเดียมาเยอะแล้วนะ ก็คือว่าถ้าเกิดผม ไม่กะจะแปลงร่าง turn แรกๆเนี่ย ผมจะส่งโทนี่รอสบวกกับ สเปกเทรียนะครับไปกดดันเพื่อชนกับ Dynamax ของเขานะครับ แล้วก็ต้องเป็นตัวต้องเป็นตัวเวทด้วยนะ เพราะว่าผมจะได้ Snarl ได้นะครับถ้าเกิดว่าตัวที่แปลงร่างของเขาน่าจะเป็นตัวเวทเนี่ยม้าจะได้ทำงานนะครับผม คือม้าผมติดมาแค่ Snarl นะ ไม่ได้ติดวิโลวิสมานะครับ คือก่อนหน้านี้ก็ติดมานะ แต่ว่าคิดว่า Taunt อาจจะมีประโยชน์กว่านะครับ ก็ลองท่า Taunt ดูก่อนละกัน คือถ้าเกิดมีทั้ง Snarl แล้วก็วิโลวิสเนี่ย มันจะชนได้ทั้งกายทั้งเวทเลยนะครับผม ก็เป็นสองแมตช์ที่จบแบบไม่ช้ามากนะ คิวคอนเราไม่ได้เห็นนะครับผม เป็นโมเดสเอรูฟุนนะ ก็เลยช้ากว่าโทเนรอสนะครับ คือเขาเลือกแปลงร่างสตริงเดอร์เหรอ คือสตริงเดอร์เนี่ยพิษก็ตีเมตากอสไม่ได้นะ ไฟฟ้าก็ตีเข้าไม่แรงมากใช่ไหม เขาอาจจะเห็นว่าผมเล่นคิสกับโทเนรอสใช่ไหม เขาก็เลยเลือกมานะครับ ถ้าเกิดว่าเลือกเอสเบิร์นเนี่ยยังดูอันตรายกว่านะใช่ไหมมีมีแบบไฟตีเมตากอสได้นะครับ อะไรแบบนี้แล้วก็เหล็กเนี่ยตีโทเกคิสได้นะครับผม แต่ว่าเขาเลือกสตริงเดอร์มาก็อ่ะแล้วแต่นะครับโอเคก็จบไปอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับสองแมตช์ก็ชนะไปสองแบบไม่ยากมากมายนะ งั้นผมจะขอหยุดไว้ <laughs> เพื่อความฮึกเหิมนะครับผม โอเคอ่ะก็คือปกติแล้วเนี่ยผมจะเล่นอ่าสามแมตช์นะ คือเพราะว่าแบบอยากเล่นต่อแล้วก็ปกติสองแมตช์แรกเนี่ยจะไม่ค่อยชนะรวดนะครับ แล้วจะแบบหัวร้อนไปต่ออะไรแบบนี้ แล้วส่วนมากคลิปก็จะยาวนะครับ แต่ว่าก็อยากจะคุมเวลาบ้างนะ อันนี้ก็แบบเฮ้ยเราควรจะหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อะไรแบบนี้เรามาอัปเดต rank กันนะครับผมก็ใกล้เต็มทีแล้วนะครับ ที่จะขึ้น Master ชนะสองรวดน่าจะไป rank ไป rank เก้านะคิดว่า ผมเล่นต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ ก็คือจบด้วยชัยชนะ โอเค เกือบเกือบขึ้นเก้านะครับ โอเค ตอนนี้กลับมาชนะมากกว่าแพ้แล้วนะครับ ผมเล่นไปสิบห้านะครับ อ่ะ งั้นไว้เจอกันคราวหน้านะครับผม เดี๋ยวก็ใกล้จะขึ้น Master แล้วนะครับ มาดูกันว่าเดี๋ยวพอขึ้น Master แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เจอทีมแบบว่าโหดๆหรือเปล่า ผมยังไม่ค่อยเจอม้าน้ำแข็งเยอะนะ แล้วก็แบบเอเลคิก็ไม่ค่อยเจอเยอะนะครับผม น่าจะแบบอยู่ Master กันแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้ โอเค งั้นสำหรับใน อี พี นี้นะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ